พาแม่มาดูบ้านนะฮะเมื่อกี้แม่เพิ่งกลับมาจากนาเป็นไงแม่ความรู้สึก
ความรู้สึก
บ้านเป็นไงบ้าง
โอ้ ดูดีขึ้น
ดูดี
น่าอยู่จัง
น่าอยู่
เหล็กนี่มาตรฐานมากเลยนี่
แข็งแรง มาตรฐานใช่ไหมแม่
FC
เนี่ยนะฮะ
เหล็กนี่แบบ ทำมาตรฐานมากเลย
คือบอกได้เลยว่าถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็ ส่วนมากเขาจะใช้ไวเมดกันแม่ อันนี้น้อย อาจจะมีแต่น้อยไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นไม่เคยเห็น
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือต้นทุนของการทำตรงเนี้ยเหล็ก 10,000 บาทแต่ถ้าใช้ไวเมดอะ ไม่กี่บาท
ประมาณไม่เกิน 3,000
ไม่เกินนั้นแต่เนี่ยคือคูณมา3เท่า
3
แต่ว่ายังไงเราก็เสียค่าช่างอยู่แล้ว แล้วก็เสียค่าปูนอยู่แล้วเราเพิ่มเงินมาตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของ พื้นไม่ทรุดได้นะ FC แผ่นปูนอ่ะมันจะเลยมาตรงนี้
ใช่อยู่
มันจะเหมือนเป็น แผ่นปูนลอยชั้นสอง มันเป็นเหมือนชั้นสอง มันจะคาบเลยมาอย่างเงี้ยแม่ อันนี้คือความคิดผมนะฮะ FC ก็จะลอยออกมาแล้วก็ เขาจะมีตัวเนี้ยกันอยู่ เหมือนโต๊ะก็จะกลายเป็นเหมือนโต๊ะนะฮะ ส่วนข้างล่างจะซุดอะไรลงเนี่ยมันก็จะไม่ลงไปแล้ว
อ๋อเข้าใจ
เพราะมันจะลอยอยู่ข้างบน อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะ FC
ก็น่าจะเป็นเช่น
เทปูนเสร็จก็ก่อ ข้างบนนะฮะ
ก็
แม่บอกว่าตรงห้องตรงนั้นนะ มันจะทึบๆหน่อยก็เลยอยากให้มีหน้าต่างโอเคเดี๋ยวมีหน้าต่าง
มันมีหน้าต่างด้วย
ฮะ
เพราะว่าทางนั้นก็ไม่มีหน้าต่าง ให้มีก็ดีนะ เลยใส่หน้าต่างตรงนี้แล้วก็บานประตูตรงนี้อีก
ชูก้า ฮีต้า แม่ก็มาดูบ้านนะฮะแล้วก็มีไอเดียเพิ่มว่า ขอหน้าต่างเพิ่ม ตรงบริเวณห้องนอนตรงนี้
คิดเป็น
ห้องนอนตรงนี้นะ FC แล้วก็หน้าต่างเอาไว้ดูข้างนอกก็คือจริงๆแล้วเป็นก็ห้องโถงนี่แหละนะฮะ
ก็ต้องดูข้างนอกด้วยสิ
แล้วก็อาจจะมีหน้าต่างตรงนี้อีกหนึ่งบานเนาะ
มีตรงนี้หนึ่งบาน
อันนี้มีอยู่แล้ว
ตรงนี้ ประตูแบบที่ว่านั่นแหละ
อันนี้ เอาอย่างนั้นบอก
เอาอย่างนั้น
โอเคเดี๋ยวไปหาให้
ดีไหม
หน้าต่างแบบ
หรือว่ามันจะมืดไป
ถ้าเป็นแบบนั้นไม่มืดแม่แต่ว่า มันจะเป็นบานใหญ่
บานใหญ่
โอเคเป็นประตูใหญ่ใช่ไหม
บานใหญ่เราก็ไม่ได้เปิดกว้างหรอกเราก็เปิดแค่
ครับ
นิดเดียวเข้าเข้าออก
โอเค ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะ FC
ปรับเป็นสถาปนิก
สถาปนิกนึกได้ตอนไหนก็เอาตามนั้น
นึกอะไรก็ คิดไปเรื่อยเปื่อย
ไป
แค่นี้นะคะ FC พามาดู ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างหน้าอยู่แล้ว จะบานปลายก็ไม่รู้ ขอบคุณค่ะ
FC ดูใครแต่งตัวหล่อๆนะฮะ มาหลังบ้านโอ้โหปู่สำทำเกษตรนี่เองแต่งตัวหล่อนะเนี่ย มีแต่งตัวหล่อด้วยนะฮะ โอ้โห งานขาวดำอ๋อโอเค มาเด็กๆ <coughs> ไปเดินเล่น โอ้โห เอาอีกแล้วชูก้าโชว์อีกแล้ว โอ้โหพอผมโอ้โหพอบอกว่าเดินเล่น วิ่งเลย ทีมช่างก็พักผ่อนนะ FC นี่ นั่งเล่น <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย ไปผิดทางแล้วนะฮะ เดินลงมาปุ๊บไปนู่นเลย ป้าป้า สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ พาน้องๆมาเดินเล่นนะฮะ พอบอกว่าพามาเดินเล่นปุ๊บ เขาวิ่งมาเลยนะสิ พามาหลังบ้าน เขาวิ่งเลย ก็พาชมบรรยากาศท้องทุ่ง สีทอง ผ่องอำพันนะฮะ FC ทุ่งสีทอง สีทองหรือว่าสีออก ยามเย็นนะ FC นี่พาน้องๆมาเดินเมื่อกี้เดินมาชีต้าเหมือนกับว่า เหมือนเดินมาก่อน แล้วก็หายไปไหนไม่รู้อาจจะกลับบ้าน เขากินข้าวเสร็จต้องให้เขาวิ่งสักหน่อยเขาจะได้เหนื่อยตอนเย็นๆนะฮะ จะได้ไม่เครียด ชีต้าไม่มาละไปละ ไป โอเค let's go เป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะ สีทอง เดี๋ยวมาที่ นาของผมเดี๋ยว ชีต้าไม่มาเลยอะ ชูก้าปากแป้ <laughs> เขาได้ปลดปล่อยในการวิ่งนะฮะ วิ่งตอนเย็นๆ เขาก็จะวิ่งไป บางทีนะฮะ FC บางทีผมก็ถ่ายคลิปทุ่งนา แม่ถ่ายคลิปทุ่งนาพ่อถ่ายคลิปทุ่งนาก็จะมีคอมเมนต์เข้ามา จากต่างประเทศนะฮะ ว่ามีหลายคนเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศบางคนนะ FC บางคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็คิดถึง ท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งแบบนี้ ยามเป็นเด็กนะฮะ ยามเป็นเด็ก ผมเองก็เคยใช้ชีวิตอยู่ที่ ต่างประเทศนะฮะ ตอนนั้นคือเรียนจบ แล้วก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ตอยู่1 ปี แล้วก็ ขอแม่กับขอพ่อว่า ขอไป ลองใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียดู เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือวีซ่าออสเตรเลียเนี่ย ของ่ายนะของ่าย ก็ มีเงินจ่ายค่า เล่าเรียนแล้วก็เงิน ที่เขาเรียกว่าเงิน cover ในการ ใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยโชว์ให้เขาดูเขาก็ให้วีซ่ามา ก็ได้วีซ่าอยู่ที่ประมาณ ปี1 ปี 1 ปีกว่านะ FC 1 ปีกว่า ประมาณ เขาก็จะให้วีซ่าเท่าที่เรา ลงคอร์สเรียนไว้นะฮะก็ประมาณปีครึ่ง ถ้าหากว่าเราอยากจะเรียนต่อ เราก็สามารถที่จะ เพิ่มเติมวีซ่าเราได้ ตอนที่อยู่ที่นั่นนะฮะแต่ว่าผมก็ใช้วีซ่าแค่ล็อตแรกก็จบ ก็ประมาณปีครึ่ง ปีประมาณ5 เดือนอะไรประมาณนี้ปีประมาณ5 เดือน การใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ย หลายคน คือหลายคนที่เป็น FC ผมก็น่าจะ อยู่ต่างประเทศก็น่าจะรู้แหละ ไม่อยาก เหมือนก็ไม่อยากจะเอามะพร้าวมาขายสวนนะแต่ก็จะขอเล่าในมุมมองของตัวเองแล้วกันนะฮะ ว่า ชีวิตในต่างประเทศไม่ได้สวยหรูอย่างที่ เราดูหนังนะฮะ ผมเคย ดูหนัง เป็นแรงบันดาลใจให้ไปเที่ยวไปอยู่ต่างประเทศอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ยามเมื่อลมพัดหวนโอ้ FC น่าจะเคย ถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยน่าจะพอรู้จักนะฮะหนังเรื่องยามเมื่อลมพัดหวน ก็ตอนนั้นน่ะพอได้ดูหนัง เหมือนกับว่า เคยดูหนังเรื่องนี้ ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศต่างประเทศ มีหิมะ มี ฤดูใบไม้ผลิใบไม้สีแดงๆอะไรพวกนี้ ก็ได้เดินทางไปนะฮะจากเรื่องหนังเรื่องนี้แหละ พอไปอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดนะฮะไม่ได้เหมือนอย่างที่คิด อยู่ที่นู่นมันต้องมีค่าใช้จ่าย หลายๆอย่างต้องทำงานนะฮะ วีซ่านักเรียนที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยเขาให้ทำงานได้20 ชั่วโมงนะ20 ชั่วโมง ก็ ต้องทำงาน ทำงานเสร็จก็ไปเรียนด้วย เพราะถ้าไม่เรียนวีซ่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขาด ก็ต้องทำงานนะฮะ ก็มีเด็กไทยทำงานกันทั้งนั้นแหละฮะที่นั่นน่ะ เพราะว่าถ้าเป็นนักเรียนเขาให้ทำงานอยู่ 20 ชั่วโมง แล้วก็ บางคนก็ไม่เรียนก็มีนะฮะ FC บางคนไม่เรียนก็มี ก็ทำงานอย่างเดียว ทำงานเช้าเย็นเย็น แล้วก็เก็บเงินส่งกลับบ้าน บางคนก็ เสียชีวิตจากการทำงานก็มีนะฮะ เสียชีวิตจากการทำงานก็มี บางคนหาเงินได้ ตอนเช้า ถึงเย็นเอาเงินไปเก็บไว้ในตู้เย็น เขาเรียกว่าเป็นโรคไหลตาย นะฮะ แล้วพอมีคนไปเจอศพก็พบว่า มีเงินเป็นก้อนนะฮะอยู่ในช่องฟรีซ บางคนก็ ถูกนายจ้าง กดขี่ข่มเหง เพราะว่าไม่มีวีซ่าก็มีบางคนไปเป็นวีซ่านักท่องเที่ยว แล้วก็โดด พอ เขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งอิมเขาจะแจ้งอะไรเงี้ย เด็กๆกลับบ้าน ชูก้า ฟ้าเริ่มมืดแล้ว FC ฟ้าเริ่มมืดแล้ว บางคนก็เขาเรียกว่า ไปทำงาน ที่ร้านอาหารไม่ได้เงินก็มีเพราะว่าไปแบบผิดกฎหมายนะฮะ ผิดกฎหมายนายจ้างไม่ให้ ก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะ อยู่เมืองนอกบางทีเราดูในหนัง เหมือนชีวิตมันสวยหรู แต่มันก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด อ๋อ บางคนก็บอกว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยใช้ของ มีแต่แบรนด์เนมอะไรเงี้ย ที่ต้องใช้แบรนด์เนมเพราะว่ามันไม่มีของแบบว่า ของที่ ยี่ห้ออื่นใช้พอเข้าห้างปุ๊บมันก็มีแต่แบรนด์เนมให้ใช้แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงด้วย ก็ใช้ของพวกนั้นนะฮะ สัพเพเหระนะ FC พอดีพาน้องหมามา วิ่งเล่น เอาเป็นว่าชีวิตอยู่เมืองนอก ที่ผมเห็นมาเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนัง นะไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนัง บางทีเราไปเราเป็นคนชนชั้นสอง ชนชั้นสอง จะทำค้าขายอะไรก็ไม่ได้นอกจากเพราะว่าเราไม่มีใบ ถ้าไม่มีใบ เราก็ทำอะไรไม่ได้เปิดร้านไม่ได้ ต้องแต่งงาน บางทีเราต้องจ้างเขาบางทีบางคนไปจ้างคนที่มีใบเปิดร้านให้ แล้วก็ทำงานหาเงิน บางทีเขาก็โกงก็มี แต่คนที่ประสบความสำเร็จก็มีเยอะนะ FC มันไม่ใช่ว่าทุกคน บางคนก็โชคดี ประสบความสำเร็จ แต่บางคนก็ เขาเรียกว่า ชีวิตพังก็มีนะฮะ ชีวิตพังก็มี โอเค เดี๋ยวผมพาน้องกลับบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ มาคุยกัน พาน้องมาวิ่งเล่นก็เลยหาเรื่องคุยนะ FC สำหรับคลิปนี้ Mayday Story สวัสดีครับ